ผู้บริหารขับดี ผู้ใหญ่บ้านขับรอย อยากแนะนำคันนี้เลยเป็น Toyota Camry ปี สองพันสิบเอ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้า และไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียม ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน พร้อมยางใหม่อีก สี่ เส้น ทางร้านแถมให้กับลูกค้ากันเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มาดูส่วนของภายในกันนะคะ ภายในกว้างขวางมาพร้อมด้วยเบาะหนังสีเบจจากโรงงาน และแถมยังเป็นเบาะไฟฟ้า ทั้งคนขับและก็คนนั่งข้างนะคะ ส่วนภายในจะตกแต่งด้วยลายไม้เหมาะสำหรับกับผู้บริหารมากเลยค่ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ อยากบอกว่ากว้างมากเลย ถ้าลูกค้าอยากสัมผัสรถตัวจริง สามารถมาดูรถได้ที่นอบออโต้คาร์สาขาสองค่ะอ่ะสำหรับโปรเดือนนี้และก็คันนี้นะคะ ให้พิเศษกันเลยทีเดียว แถมฟรีค่าจัด แถมฟรีค่าโอน แถมฟรีประกันภัยกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะ สามารถออกรถกับนอบออโต้คาร์ได้เลยค่ะ เรามีบริการฝากเซ็นสัญญาถึงที่ส่งมอบรถให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อน เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย